เปิดก็ได้เด้
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้มา อ่าเบิ่งงัวงามหมอติ๋มเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นนำเขามาใหม่ มีอยู่สามสี่ตัวครับ อ่าสิเป็นแม่บอกใหญ่ๆก็มีแม่นี่นะครับนี่แม่บอกใหญ่ ก็สิมีส่วนมากมีแต่แม่บอกครับอยู่นี่แดงแดง
งานใหญ่
แดงหนาใหญ่ครับที่นี่ นะครับ อ่ามันอยากย้อนแสงแหน่จักหน่อย มันเลยบ่สัตว์ปานใดครับเบิ่งเบิ่งแม่ใหญ่นี่ครับ ใหญ่คักอีหลีครับเทิงใหญ่เทิงยาว
วันสร้าง
นี่แม่นี่เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ เก้าสิบเจ็ดครับต่อรองอีกได้อีกว่าซั่นครับพี่น้องแม่นี่ สุดยอดอีหลีครับเบิ่งครับ ความใหญ่ความยาว หนา ขาใหญ่สูงร้อยหกสิบบวกแม่นี่ สุดยอดอีหลีครับ เพิ่นนำเขามาใหม่ผสมแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตรวจท้องครับพี่น้องได้สองเดือนบ่เพิ่นว่าสองเดือนกว่าๆ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตรวจท้อง ตำหนิก็บ่มีนะครับก็สอบถามเพิ่นแล้วว่าหั่นนี่ ตำหนิบ่มีผู้ใดมักใหญ่ๆจังซี่ ก็จังโทรมาบอกกับเพิ่นได้ครับ อ่าหมอเตรียมขอเบอร์โทรหมอเตรียม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับอ่าหมอติ๋มครับ อ่า มีใบมีหลอดครับเพิ่นสมไว้สมพอนี่ นี่ครับเพิ่นสมพอนี่ ได้
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าครับพี่น้องสองเดือนกว่า กล้องบ่โฟกัสปานไหนครับประมาณนี้
กดหน้าจอเลย
นี่ครับมีอยู่ มีอยู่หลายแม่ครับจังโทรมาสอบถามเมืองเมืองคลิปนี้ก็ มาเล่นมาส้มงัวเพิ่นซื่อๆครับคลิปนี้ แม่นี่ก็ผสมไปแล้วครับแต่ว่ามันยังได้ผ่าน แม่นี่ครับ แม่พุ่นก็เป็นแม่สาวครับแม่พุ่นแม่สาวพร้อม
สมแล้วคือกันครับ
แม่พุ่นก็สมแล้วแม่นบ่
สมแล้วครับ
แม่พุ่นก็สมแล้วครับพุ่น อ่าแม่น้อยๆนี่ครับนี่
สมทุกโตแล้ว
นี่แม่นี่ครับอยู่ในนี่เพิ่นว่าสมทุกตัวแล้วครับพี่น้องนี่นี่
ยังอยู่สี่แม่ใหญ่ๆ
แม่บอกมีอยู่สี่แม่ใหญ่ๆครับแต่ว่าแม่นี่ ใหญ่พิเศษครับแม่นี่ ใหญ่พิเศษอีหลีครับ ว่าเป็นสร้างน้อยสร้างสูสีกับสร้างนะครับ สูงร้อยหกสิบ บรรยากาศก็อยู่คอกบ่อติ๋มคือเก่าครับเมื่อนี้ พอดีมาเล่นมาเพิ่นพอดีเพิ่น ได้งัวเขามาใหม่ก็เลย มาเบิ่งงัวงามเพิ่นครับ มีแต่แม่เด็ดๆครับ เบิ่งรถครับพุ่น สุดยอดอีหลี ไผมักความใหญ่ความหนาความลึก อ่าความยาว หนังย่นย่นแม่นี่ครับนี่หนังย่นย่น โอเคเลยครับบ่ถึงแสนครับแต่ว่าขัดอยู่ฟาร์มใหญ่นี่ แสนหาบ่อยู่ผมว่านี่ แม่นี่ แต่ เพิ่นบ่ยังได้ตรวจท้องนะครับอ่าแม่นี่ ว่าสิท้องบ่ แต่ว่าความใหญ่นี่รับประกันความใหญ่แล้วครับ ใหญ่อีหลี
เย็นนี้แหละครับเปิด
เพิ่นว่ามื้อแลงนี่ครับสิตรวจท้องให้ เอ่อซุ่มแม่บอกอีกซุ่มอีกกะโตน้อยกว่าอยู่ครับแต่ว่าก็ได้คนละอย่างครับได้แดงได้งามคนละแบบแต่ว่าแม่นี่สิได้ ความใหญ่ความหนาก็ถือว่าแดงเติบอยู่ครับก็ติดโบด เป็นลูกกระทบ ไผมักลูกกระทบนี่ เอาไปเป็นแม่บอกอยู่คอก อ่าได้การเลยครับนี่ ลูกกระทบแม่นี่ แข้งขาใหญ่หาพอมักๆใส่บัดนี่ ลูกออกมาเป็นง่วงเงินแสนเลยเหรอครับ แต่ตัวนี้กับพวกนี้ครับหมอติมสูงอะไรครับหมอติม
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
หมอติมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับเบิ้งรถครับ ว่าง่วนง่วนมันสูงร้อยประมาณร้อยหกสิบบวกครับง่วน ใหญ่แห้งครับเสือดข้อขึ้นจักบาทก็ดู เสือดข้อขึ้นจักหน่อย หันหน้ามาทางพี่ทุกหนานมา เออโอ้ยใหญ่ครับ จนถ่วมคน สุดยอดเลยครับพี่น้อง แข้งขา ใหญ่บ่มีบ่มีตำหนิ แม่นี่ บ่มีบ่มีตำหนิทุกตัวครับเพิ่นรับประกันทุกตัว
รับประกันตำหนิทุกตัวครับ
รับประกันตำหนิทุกตัวครับ ครับท่ายาง แม่พุ่นก็ผสมผสมทุกแม่ ผสมแล้วทุกแม่ครับ รายละเอียดจังโทรมา ตามเบอร์โทรเพิ่นให้ว่าหั่นนี่แหละครับรายละเอียด ว่าคลิปนี้บ่ได้เปิดราคาครับแต่ว่าเพิ่นก็ก็สอบถามราคาเพิ่นไว้อยู่ราคาหม่องเพิ่น อ่าเปิด กันเปิดไว้ถ้าต่อรองนะครับ ว่าแม่นี่หูดีปะยังครับ เบิ่งเนี่ย หูดีครับ ดากใหญ่ๆหนาๆสูงสูงไผมักงัวเฟรมใหญ่ก็โอ้ สุดยอดเลยล่ะครับแถมราคาบ่ถึงแสนอีกต่างหาก เก้าสิบเจ็ด เพิ่นก็ว่าต่อรองได้อีกว่าซั่นครับพี่น้อง ต่อรองได้อีก อ่าไผอยากได้ไผอยากเบิ่งก็จังโทรมาครับโทรมาหาเพิ่น หรือว่าอยากได้ซุ่มซุ่มนี่เพิ่นว่า เพิ่งผสม บ่ยังได้ บ่ยังได้ตรวจท้องเบิ่งคือกันครับเพิ่งผสมเพิ่นก็เลยบ่ยังได้ว่าเปิดราคาแต่ว่า ถ้า ถ้าพี่น้องอยากได้ ก็จังโทรมา สอบถามรายละเอียดนำเพิ่นได้ครับนี่ครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ แดงดีกันครับแม่นี่สองแม่นี่ แดงทุกตัวครับงัวอยู่นี่เพิ่นเอามา เพิ่นกับผสม ผสมไว้แล้วทุกตัว อีกตัวหนึ่งก็อยู่พุ่นครับตัวหนึ่ง นี่ครับ กันที่เขามาเบิ่งอ่า ตัวจริงกะ เขาเบิ่งตัวจริงกะอยู่บ้านโนนสูงครับตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาเบิ่งตัวจริงได้ครับ นะครับท่ายางโอ้ใหญ่ดีครับ ควายเพิ่นก็มีเป็นควายแม่บอกเพิ่น นะครับ ได้ยินเสียงรถเกี่ยว
บรรยากาศยามแลงๆเลย
รถ รถเกี่ยว รถเกี่ยวเสียเพิ่น
โอ้ลม
บ้านผมรถเกี่ยวหลายครับพี่น้องสามสิบคัน เฮ้ยบักจมอน นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลง หมู่บ้านหมู่กวนประมาณสามสี่มื้อขึ้นหลังเต็มนี่ครับงัว
ว่าตลาดติ
เพิ่น ว่าเป็นตลาดนัดโลดแล้วครับเพิ่นก็เอาออกไปแหน่
ว่า
ยี่สิบสองตัวท่านครับอันหมอติมเพิ่นว่า
วงสองสามมื้อว่า
ก็ออกไปแน่ครับ เพิ่นก็ ขายเอาไปนำ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็จัง โทรมาสอบถามเพิ่นเอาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคนเสื่องงัวนำครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม